ช่วง TARO MC Contest ปี ห้า สนับสนุนโดย ทาโร่รสปลาย่างญี่ปุ่น ทำจากเนื้อปลาและมีโปรตีน ทาโร่รสปลาย่างญี่ปุ่น
ได้เวลามาอัปเดตกิจกรรมดี ๆ จากทาโร่กันอีกแล้วนะครับ กับ TARO MC Contest ปี ห้า ซึ่งวันนี้เราจะอัปเดตแล้วก็เกาะติดความเคลื่อนไหวของน้องผู้เข้ารอบทั้ง หก คน รวมไปถึงพิธีกรพี่เลี้ยงด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยพวกเขาจะมีคลาส Workshop Voice Training กันบอกได้เลยว่าวันนี้น้อง ๆ โชคดีมาก เพราะว่าเรานะครับได้ครูเงาะรสสุคนกองเกตมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับน้อง ๆ โดยที่ครูเงาะเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์การเวิร์กช็อปการสอนดารานักแสดงชื่อดังมาแล้วเยอะแยะมากมายไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้น้องๆจะได้ความรู้ได้ประสบการณ์รวมถึงจะสนุกสนานขนาดไหนครับ
หาจุดโฟกัสหนึ่งจุด หายใจเข้า หายใจออก ออกโอเคพร้อมนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ทุกคนใช้คำเรียกเพื่อนแต่แทนที่เราจะเรียกชื่อ เราจะเรียกว่าเราจะใช้ออกเสียงหนึ่งคำว่า พ่อ
วันนี้เนี่ยมาสอนเรื่อง voice training ยังไงบ้างครับคุณง้อครับ
ก็คือหนึ่งต้องหายใจให้ถูก หายใจเข้าท้องเป็นไงคะโย
ท้องป่องครับผม
อ่าแล้วเราต้องท้องป่องนะคะ หายใจออกท้องแฟบ แล้วก็เสียงเนี่ยเวลาพูดเนี่ยเสียงมันต้องพุ่ง
ครับ
ต้องมีโฟกัส คนบางคนพูดแล้วเสียงมันล่วงไปอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็ส่งไปไม่ถึงคนฟัง
ครับ เวิร์กช็อปกับครูเงาะไปแล้ว เป็นไงบ้างพิงค์
โอ้ยจริงได้เยอะมากเลย ความรู้ใหม่ๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่สำคัญก็ได้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องของพี่ๆน่ารักมากเลย
แล้วหลังจากนี้นี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ต้องพบกับเวิร์กช็อปมากมายที่ทางทาโร่จัดมาให้ พิงก็ต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ
อืม แล้ววันนี้นะครับน้องๆได้รับความรู้แล้วก็ทักษะการเป็นพิธีกรกันไปเพียบเลยแหละฮะส่วนสัปดาห์หน้าทาโร่ยังคงเดินหน้าจัดการเวิร์กช็อปให้น้องๆเช่นเคยเลยนะครับเพื่อฝึกการเป็นพิธีกรที่ดีในอนาคตนั่นเองครับกับคลาสเรียน acting นั่นเองครับสำหรับใครก็ตามนะครับอยากติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของกิจกรรม TARO MC Contest ปี ห้า สามารถเข้าไปได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท taromccontest ดอท คอม รวมไปถึง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทาโร่โนแฟต นะครับส่วนตอนนี้ไปอยู่กันต่อกับ Leo Not Wake Club ครับบ๊ายบาย